ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะได้จัดโครงการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนค่ะที่โรงเรียนอนุบาลวัดเพลงอำเภอวัดเพลงนายพงศักดิ์กิจประเสริฐรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือโครงการต้นกล้าประชาธิปไตยซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นภารกิจสำคัญตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยรวมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกทางการเมืองการปกครองแบบมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยแก่เยาวชนรุ่นใหม่เปรียบเสมือนต้นกล้าที่กำลังเจริญเติบโตให้มีวิถีชีวิตตามครรลองประชาธิปไตยโดยจัดอบรมความรู้แก่นักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก จากโรงเรียนอนุบาลวัดเพลงโรงเรียนวัดเวียงทุนโรงเรียนวัดเกาะสามพระโรงเรียนบ้านปากสะและโรงเรียนจรูญศรีวิทยาประชานุกูลจัดอบรมสิบรุ่นมีนักเรียนร่วมโครงการหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมฐานความรู้หรือ Walk Rally เป็นการส่งเสริมความสามัคคีการมีส่วนร่วมให้คิดให้ร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหากิจกรรมต่างๆภายใต้โครงการต้นกล้าประชาธิปไตย
ดีจากองค์การจังหวัดราชบุรีได้มา
ก็ในส่วนในวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะครับโดยท่านนายกวันชัยนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับ แล้วก็ท่านผอ.โรงเรียน แต่ละโรงเรียนในเขตของอำเภอวัดเพลงนะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วม นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้เป็นที่ทราบมาดีนะครับว่าปัญหาบ้านเมืองของเรานะครับเกิดความขัดแย้ง กันเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เด็กๆนักเรียนนะครับ เราในฐานะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับและมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมให้กับเด็กๆเยาวชนในเขตของอำเภอวัดเพลงนะครับและโครงการนี้ก็นะครับเป็นโครงการที่เราทำต่อเนื่องมาห้า ห้า ห้ารุ่นแล้วนะครับและนี่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ห้าที่เราได้จัดขึ้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับน้องๆนะครับที่จะได้ความรู้เกี่ยวกับการปกครองประชาในระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับ